บอกแล้วว่าของฟรีอ่ะยังมีในโลก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ GrowwithJasmin นะคะ เพื่อนๆที่เป็นเกษตรกรมือใหม่ หรือว่าพี่ๆที่เป็นเกษตรกรอยู่แล้วเนี่ย เคยประสบปัญหาแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือปัญหาหน้าดินพังทลายนั่นเอง เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ขุดสระเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราขุดสระเนี่ย แล้วเวลาฝนตกลงมา หน้าดินมันก็จะพังทลายเอาง่ายๆเลยค่ะ หนำซ้ำนะคะ ดินที่มันหล่นลงมาเนี่ย ก็ยังทำให้สระของเราเนี่ยตื้นเขินขึ้นอีกด้วย แต่แต่แต่วันนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าเรามีวิธีที่จะช่วยเพื่อนๆแล้วค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทางกับสายการบิน Jasmine Airlines เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินที่ขับเคลื่อนด้วยพลังลมจากธรรมชาติ บรรยากาศรอบๆนะคะ ประกอบไปด้วยฝูงสัตว์ และต้นไม้นานาชนิดค่ะ และนี่ก็คือกัปตันของเราเองค่ะ โอ้ไม่ใช่หรอกนะคะ จริงๆแล้ววันนี้เรามีนัดกับพี่น้องค่ะ พี่น้องจะเป็นคนที่มาช่วยเราแก้ปัญหาในเรื่องของหน้าดินพังทลายค่ะ นี่ไงนี่ไง และแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ กับสถานที่ที่เรานัดหมาย นั่นก็คือสถานีพัฒนาที่ดินนั่นเองค่ะ ซึ่งสถานีพัฒนาที่ดินนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ในทุกๆจังหวัดเลย เพื่อนๆใกล้ที่ไหนก็เข้าไปที่นั่นได้เลยนะคะ ที่นี่จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาคอยช่วยเหลือ ให้ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับดินเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าดินพังทลาย การวิเคราะห์ดิน การปรับปรุงสภาพทำให้ดินชุ่มชื่น เดี๋ยวเราเข้าไปเจอพี่น้องกันเลยค่ะ
เมื่อเราทำหญ้าแฝกคล้ายๆเหมือนว่าเป็นกำแพงเป็นกำแพงกำแพงดินนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ดินเนี่ยค่ะช้าล้างพังทลายค่ะซึ่งซึ่งซึ่งจะมีตรงนี้จะมีทั้งวิธีการปลูกและลักษณะของหญ้าแต่ละพันธุ์นะคะว่าพื้นที่ไหนที่จะควรปลูกในหญ้าแฝกพันธุ์อะไรจะมีแฝกลุ่มแฝกดอนนะคะซึ่งหญ้าแฝกก็จะมีหลายพันธุ์แล้วก็ส่วนจะเป็นในในในเขตของอีสานของเราอะค่ะในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยจะเป็นพื้นที่ดอนเราควรจะใช้แฝกพันธุ์สงขลาสามนั่นคือแฝกดอนค่ะและวิธีการปลูกก็คือในหนึ่งเมตรเนี่ยจะปลูก สิบถึงสิบห้า ต้นนะคะและเมื่อมีดอกแล้วเราควรตัดเวลาปลูกก็คือขอให้ดินมีความชื้น ค่ะ
ตัดดอกหรือว่าตัดตัดใบหญ้า
ตัดตัดตัดใบด้วยใบด้วยดอกด้วยโดยจะสูงประมาณ สามสิบเซนสูงจากพื้นนะคะสามสิบเซนค่ะ
อ๋อคือพอมีดอกขึ้นมาก็คือให้เราวัดจากพื้นขึ้นไปสามสิบแล้วก็ตัดข้างบนทิ้ง
ค่ะได้ใช่ค่ะเพื่อที่จะให้สามารถกอเนี่ยมันแตกมันแตกได้อีกอะค่ะ ค่ะถ้าเราปล่อยดอกเอาไว้เนี่ยโดยไม่ตัดเนี่ยมันจะทำให้ต้นหญ้าแฝกที่เราปลูกแล้วนะคะทำให้ต้นมันตายได้เพราะฉะนั้นเราต้องขยันตัดหน่อยถ้าถ้าต้นมันสูงหรือว่ามีดอกเราก็ควรตัดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งประโยชน์ของหญ้าแฝกไม่เพียงแต่จะช่วยป้องกันหน้าดินพังทลายเท่านั้นนะคะ แต่การที่หญ้าแฝกได้ทำหน้าที่ชะลอความเร็วของน้ำและดักเก็บตะกอนไว้ น้ำก็จะไหลซึมลงสู่ดินชั้นล่างมากขึ้น ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ดินด้วยค่ะ อีกทั้งรากของหญ้าที่มีการแพร่กระจายแผ่กว้างอย่างลึกอย่างหนาแน่น ก็จะเป็นกำแพงกั้นดินช่วยดูดซับพวกสารเคมีและโลหะหนักได้ดีกว่าพืชชนิดอื่นๆอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเอาหญ้าแฝกไปทำประโยชน์อื่นๆด้วยค่ะ เช่น ทำอาหารสัตว์ ปุ๋ยหมัก มุงหลังคา ทำเครื่องสำอาง หรือจะทำน้ำหอมก็ได้นะคะ แหมอยากรู้จังค่ะ ว่าน้ำหอมกลิ่นหญ้าแฝกจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้พาเพื่อนๆไปรับหญ้าแฝกกันก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งวิธีการขอรับหญ้าแฝกก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนำบัตรประชาชนใบเดียวไปยื่นให้กับพี่เจ้าหน้าที่ไม่ต้องถ่ายสำเนามานะคะ เพราะที่นี่เขาสามารถลิงก์ข้อมูลของเรากับทะเบียนราษฎร์ได้เลยค่ะ ไปถึงก็เซ็นรับได้เลย สะดวกมากๆเลยนะคะ อ้อ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไป ถ้าอยู่ไกลนะคะ แนะนำให้โทรนัดหมายก่อนค่ะ เพราะว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาจะได้จัดสรรตามคิว และกำหนดวันนัดรับหญ้าให้นะคะ และเพื่อนๆอาจเตรียมข้อมูลในเรื่องของความกว้าง ความยาวของสระไปด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดการจัดสรรจำนวนหญ้าแฝกที่เหมาะสมค่ะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้แจกกันยาวๆไปเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายน แล้วก็นอกจากนี้อย่าลืมเตรียมถุงกระสอบไปใส่หญ้าแฝกที่พี่ๆเขาเตรียมให้ด้วยนะคะ และนอกจากหญ้าแฝกที่แจกให้ฟรีแล้วนะคะ ทางสถานียังใจดีแจกผลิตภัณฑ์บำรุงดิน น้ำพอดอหนึ่งและสอง เพื่อให้ไปทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักอีกด้วยค่ะ โห ใจดีแบบนี้สุดยอดเลยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมขวดหรือแกลลอนไปใส่ด้วยนะคะ อ๋อนับนับด้วยนะพี่เขาจะได้รู้
พร้อมถ่ายแล้วค่ะเริ่ม
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปในวันนี้ บอกแล้วว่าของฟรียังมีในโลก หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วถ้าอยากให้มีคลิปหน้า ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันมาจนถึงจบคลิปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ